เริ่มลงมาแล้วเจลงมาก็ดีแล้วอย่าให้มันขึ้นเยอะเลยแต่นี้เล่นได้อยู่ฮะมันกว้างก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเล่นง่ายเพราะผมก็ไม่ได้เล่นจริง เพิ่งซื้อมากูเล่นได้ไม่กี่รอบเอง แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วขอพังของกลางก่อนแล้วกันเอ้ย ยังแล้วกัน หาคนก่อนเห็นหนึ่งคน สวย โอ้สวย เอา โอ้ย เขารู้ทริคเว้ยว่าตัวนี้เล่นยังไง เขาเล่นรอเราเลยเมื่อกี้ ผมเล่นไม่เป็นอะดิแล้วไม่ตอนแรกมันพังไม้ได้ไหมตอนนี้พังไม้ไม่ได้วะไม่เข้าใจ จะดักรอไม้เหรอกูรู้อยู่แล้วล่ะว่าดักรอไม้อะกูก็เลยลงมาเล่นด้านนี้ไงล่ะ ฝ่าและฝ่าทางตัน ไม่ได้พังไม้ ลงเลยแล้วกันไม่ถึงอ่ะ นี่ก็ไม่ถึงคือลืมพังไม้ข้างหลัง น่าจะว่าจะไม่พังจะทำเป็นห้องปิดตายไว้แต่ว่า ปล่อยมันมาดึงแล้วกัน บนราคาบ้าน ตัดเลย จะชนขอบหินแม่งเลยแล้วก็ไม่ชนเลยแล้วกัน บ้านไปแล้ว ก็แค่นั้น คือถ้าจะฮิวตรงนั้นน่ะก็กะอยู่แล้วเราต้องโดดอ่ะแล้วก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ไป เห็นหนึ่ง ข้างล่าง ถอดโทเทมเห็นสองปัดไฟหนึ่งคน ว่าอยู่ใกล้ เอาแผลฟรีก่อน ก็แค่นั้น ห่วยไม่น่าเล่นเลยเฮียลืมไปข้างล่างมันซอกมันเยอะ หลังเรา ขอร้อง เปล่าประโยชน์นะติ๊กไฟก็เปล่าประโยชน์มันได้โดนแน่นอนนะไม่ต้องกลัวหรอก เลยไอสัตว์ แต่เวลาล่าติ๊กไฟ ปล่อยดีกว่า ปล่อยมันวิ่งไป ลาล่า ถ้ามันมาสภาพอย่างนี้ไปเถอะ ปล่อยคนมาเสาดีกว่า โอ้ยเหี้ยเลย นึกว่าอยู่ใกล้ หนุกไหมต่อเสาอะ หืมหนุกไหม หนุกไหมตายยาก น่าจะรอจังหวะก่อน พลาดจังหวะ คนไม่มา เอ้าผมฟาดเหรอ เอ๊ะสวัสดี ปิดไฟเมื่อกี้สนุกมาก มีคนวันเสาร์ 1 2 3 4 5 6บอลเราทำหมดแล้วยังมวยอยู่เหรอ พกมาเหรอ ไม่เป็นไร พลาด คนเนี่ยอยากเล่นอย่างเงี้ยสองรอบแล้วแล้วพลาดสองรอบแล้วด้วยเบ็ดเม้นทางหลังมา ผ่านไม้ด้วยกูไม่ซีเรียส เพราะกูไม่กลัวไม้ แต่พับก็พับมาเหอะมาบ้านเล็กกันสบายสบายพับอะ ผ่านเครื่องนู้นเอาเสร็จ กลับไม่ทัน รู้ไว้ว่าวิ่งมา เลยสปรินไลท์ ก็จะมีคนดักตู้เว้ย อย่าวิ่งเข้า safe zone เลยนะคนนี้ เฮ้ยตีไม่โดนในฟาดเสียดายจัดเลย มันอะไรเสียมานี้ไปแล้ว กูมีกระทืบไว ไม่ต่างกันในสัตว์สองคนเฮี้ยนี่ ติ๊กไฟติ๊กไฟสนุกใหญ่ ไฟสนุกไหมล่ะกูถามแค่นี้พอ สนุกเลยเนาะมึงอะติ๊กไม่พักเลยอะ ปั่นบ้าคนหนึ่ง มาสำรวจ ไปฮิวเลย อ๋อไม่ต้องพลิกขวาก่อนโอเค รู้ทิกรู้ mechanic มาแล้ว ข้างหลัง ไม่พก ติ๊กไฟเหรอสัตว์ต้นถาดติ๊กไฟ ไม่เสร็จง่ายๆอ่ะกูพูดเลยเครื่องข้างล่างเนี้ย Borrowed Time เคลียร์ไปก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเคลียร์ไปก่อนเลย borrow อะไม่เสียเวลาทีหลัง ดักอีกปะล่ะเอ๊ะนึกว่าจะเล่นเหมือนเดิม ไลท์ ก็แค่นั้นแหละสัตว์ติ๊กไฟเหมือนจะเก่งไงเฮีย ไทยก็ตายอย่างหวาไอ้ควาย ไม่ต้องมารอช่วยเพราะกูไม่สนใจแล้วมันไม่มีค่าหรอกกู ตามด้วยสัตว์ไม่เป็นควยอะไรเฮียติ๊กไฟเหมือนจะเก่งอ่ะเฮียได้ตายอย่างกับหมาเลย ตายยากพอดี ไม่น่ารีบตีเลยอ่ะ โอ้ยเย้ยแม่งหันไม่ไป แตก ทำไมกดตายยากกันแม่นจังวะเฮียขนาดกูยังกดไม่โดนเลย มันมีแค่วิดีโอเองนะตายยากอ่ะกดกันแม่นมากเลย ก็ปั่นอยู่ เสร็จจริงๆด้วยอย่างนี้ไปเลย ตายหนึ่ง ไหนคนหน้าด้านเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะข้างล่างแกเสร็จแล้วนะ อยู่นี่นี่ เฮ้ยพอดีเลยเว้ยจังหวะพับ ก็แค่นั้น บอกไว้ก่อนว่ากูไม่ได้เก่งแต่บายนะนี่กูเล่นรอบที่4ที่5นะ ประตูเปิด เปิดไปเลยกูให้ออก ถ้าอยากโดนแผลฟรีก็ได้นะกูจัดให้ได้ถ้าถึงกันนะ ถึงปะล่ะถึงละ คน มันไม่เปิดว่ะวันนี้น่าจะใส่บัตรไว้เพ่นมาเฮีย มันรู้รำรู้แรงไปเลย กลับมาช่วยจริงเหรอถามแค่นี้บอกว่าจะกลับมาช่วยจริงเหรอ ทำไมช่วยแล้วทำไมไม่ออกอ่ะ ช่วย ตาเอ๋สวัสดีจ้า ดึงดิดึงดิ ดึงเลย ตีผิดไอ้สัตว์ ก็เป็นไรเพราะกูตั้งใจแค่คนหนึ่งเหลือ ขอรถพาวเยียบไปก่อน นี่มันไม่ชนวะ ข้างหลัง ไม่มี ไม่ต้อง ไอ้พวกหน่วยสำรวจทั้งหลายอะ ถึงเวลาที่พวกมึงจะต้องไปยืนบนเสาแล้วล่ะ ออกได้ไม่ออกไอ้เหี้ยอยู่เพื่อนอยากรักเพื่อนมากๆก็ตายไปแล้วกัน กูบอกไว้จริงๆนะว่ากูเล่นแค่4-5 ครั้งนะตอนนี้ แต่พวกที่พวกมึงตายเพราะพวกมึงแม่งพลาดเองนะ2 ขีดนอนๆไป
I'm the bad guy. Duh.